นี่ทุกคนในเนื้อต้นหอมอ่ะเขาใช้อ่ะ
ไม่รู้ว่าต้น
เป็นต้นหอมแบบเหมือนเป็นอันใหญ่นะที่เราแบบว่าเออลองลองคิดเอาเองนะเป็นอันใหญ่อ่ะปกติก๋วยเตี๋ยว สวัสดีทุกคนก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราพามาเข้าเมืองค่ะ มันอยู่แถวราชถนนราชเทวีนะคะ ก็จะเป็นอื่นใจไม่ได้มากินอีกแล้วทุกคน แต่ว่าร้านนี้บอกเลยว่าเป็นร้านเจ้าเก่าแก่นะ แล้วก็คนนะคะก็เยอะทุกโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็สำหรับที่จอดรถนะ ก็จะต้องแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะต้องเสี่ยงดวงดูนะ เพราะว่าที่ร้านจอดได้ประมาณเอ่ออ่า
ทัน
สองคันนะทุกคนแล้วเราก็โชคดีได้จอดนะคะ แบบว่าทิ่มหัวเข้ามาหน้าในร้านเลยค่ะ ก็เดี๋ยวอันนี้เราสั่งมาเรียบร้อยแล้วนะ อุ๊ยอย่าพึ่งสิก่อนไปชมคลิปอย่าลืมนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเอด้วยนะ จะได้แบบไม่พลาดคลิปกินคลิปเที่ยวนะคะ ที่เอจะนำมาเสนอทุกคนนะคะก็นี่เลย เมนูไฮไลท์นะ ที่บอกว่าทุกคนมานะต้องมาลองนะทุกคนแล้วเขาบอกว่าร้านเนี้ยเปิดมาประมาณเจ็ดสิบปี เนาะเจ็ดสิบปีแล้ว
ใช่
เพราะว่าอันนี้เราดูข้อมูลมาแล้ว นี่ค่ะทุกคนนี่เส้นของเขาเนี่ยที่โดดเด่นเป็นไฮไลท์นะเส้นเขาจะเป็นเส้นเป๊าะอันนี้เป็นเส้นเป๊าะนะแล้วเขาก็จะเป็นเส้นทำเองแล้วก็จะเป็นลูกชิ้นปลาทำเองนะนี่
เป็นปอแท้
เป็นเส้นเป๊าะแท้จะนี่ใหญ่ยาวเส้นอย่างนี้เลย อันนี้เราสั่งเป็นแบบว่า original นะเป็นเส้นเป๊าะแห้งเนาะ
อืม ต่อเพาะยำครับ ยำน้ำครับ
แล้วก็ เดี๋ยวเรามาชิมนะ ที่มันในนี้อยู่ ในนี้ก็จะมีเนี่ยค่ะจะมีหือควยนะ แล้วจะมีลูกชิ้นปลา
อ่า
แล้วก็จะมีเป็นลูกชิ้นที่เขาทำเองเป็นลูกชิ้นอันนี้จะมีแบบเหมือนพริกข้างในอ่ะ อืม
อร่อย
อร่อยมากเลยทุกคน
กินเขาอร่อยเลยนะ
อืมลูกชิ้นปลาอร่อยมาก ด้วยแล้วก็เราสั่งอันนี้ด้วยเป็นเกาเหลา
ขอบคุณครับ
มาแล้วเร็วมาก และอันนี้อะค่ะเป็นเกาเหลานะเป็นเกาเหลาลูกชิ้นล้วนเลยเดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อน อืมน้ำซุปเขาเชงเชงมากเลยอะ เชงก็แปลว่าเป็นแบบใสๆอะมันแบบ
คล่องคอเนี่ยเขาใส่ซอส
คล่องคอ แล้วเขาก็จะมีแบบนี้ด้วย มันจะเป็นเจียวเชียงเป็นซอสเปรี้ยวนะใส่ไปในซุปก็จะอร่อยอันนี้
ซอส ใส่ในแห้งนะ
ใส่ไปในแห้งได้แล้วก็เดี๋ยวอันนึงเรารีวิวไปเลยละกันเนาะอันนี้จะเป็น
ยำ
บะหมี่เป๊าะ
ต้มยำ
ต้มยำนะ อันนี้ โอ้ยแบบเส้นน่ากินมากทุกคน
แบบน้ำซุปร้อนมาก
แล้วก็วัตถุดิบที่เขาใส่ก็เหมือนเดิมก็คือจะเป็นเด่นที่เป็นลูกชิ้นเนาะ ลูกชิ้นอันนี้สองลูกสามสี่ห้าแล้วก็มีลูกชิ้นกุ้งด้วยอันนี้ เราชิมน้ำก่อน อืมหอม มันเป็นต้มยำแบบไม่ใช่ต้มยำเหมือนที่แบบต้มยำกุ้งอะไรแบบนั้นนะแตกต่างกัน
ไม่ไม่ใช่ต้มยำก๋วยเตี๋ยวที่เคยกิน
มันเป็นต้มยำก๋วยเตี๋ยวที่มันมีกลิ่นของแบบว่าของพริกต้มยำแบบว่าพริกเผาอะแบบนี้อ่อนๆแต่ว่าอร่อยนะ หอม
ไม่เหมือนกินในไทยเลยอะสองอย่าง
อืม
นะ
เหมือนเราไม่ได้กินในไทยเลยอะ
ทั้งทั้งน้ำทั้งน้ำทั้งทั้งต้มยำอ่ะ
อืมก็เดี๋ยวเอ๋ขออนุญาตแบบไปจัดการก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาบอกนะว่าแบบให้กี่คะแนนทุกคนก็เดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ
อร่อยเหรอ อร่อย ไม่ผิดหวังเลยนะขับรถมาจากนครปฐม แต่ไม่ได้ปรุงอะไรนะ แต่ไม่ได้ปรุงเราเลยอะ
ก็ที่เนี่ยค่ะเขาจะมีแบบว่าเป็นถั่วลิสงนะมันไม่ได้ถ้าเราสั่งแห้งเขาไม่ได้ใส่ถั่วมาให้เลยนะให้เราแบบว่า ใส่เองก็บางคนเขาไม่กินนะก็ไม่ต้องใส่อันเนี้ยค่ะแต่ว่าเราลองใส่ถั่วจานที่สองเนี่ยอันนี้สั่งมาสองจานแล้ว อืม เส้นดีแล้วก็ถั่วหอมมันเป็นเหมือนถั่วสดใหม่อ่ะไม่ไม่ไม่หืน อืม กินโชว์ อืม ลูกชิ้นกุ้งอร่อยมากทุกคน อืมอร่อยมากจริง เป็นยังไงเหรอคะ
อร่อยมากอยากซื้อไปฝากแม่แต่ยังไม่กลับ
อ้าวเหรอ
ยังไม่กว่าจะถึงบ้านก็เย็นไง
ก็ซื้อแบบลวกไปไหมล่ะ
กินกันนะครับ
ทุกคนเอ๋ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะบอกเลยว่าอิ่มมากๆค่ะทุกคนแล้วนี่แหละค่ะด้านหลังนะคะอันนี้คือร้านแปะเตียงค่ะบอกเลยว่าเป็นเจ้าเก่าในตำนานนะคะเปิดมากว่าเจ็ดสิบปีทุกคนถ้าทุกคนนะคะอยากเป็นคนที่เป็นสาวกของบะหมี่นะคะหรือว่าก๋วยเตี๋ยวก็มาที่นี่ค่ะแนะนำเลยค่ะ ทุกคนอันนี้เราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ารถนี่คือมันต้องจอดแบบว่า จอดได้สามคันมันจะมีรถขวางแต่จริงๆเขาไม่ได้ขวางหรอกก็คือมันก็ต้องแบบอดทนในเรื่องของการจอดรถนิดนึงนะเพราะว่าจอดหาที่จอดก็คือค่อนข้างจะยากนิดนึงข้างหลังเขาจะถอยให้ค่ะเรากินเสร็จก็คือเรารีบกินรีบออกค่ะเผื่อว่าใครเข้ามาที่เขาขับรถจะได้สะดวกจอดได้นะคะแล้วนี่ก็คือนี่ด้านหน้าอีกนะคะเขาก็น่ากินกันใหญ่เลยค่ะ ทุกโต๊ะบอกเลยว่ามาเรื่อยๆ แล้วก็แน่นตลอดเลยนะคะ เพราะว่าราคา มันไม่แพงมากนะก็คือราคา
ไม่แพงห้าสิบบาทเยอะ
บะหมี่ป๊อถ้าเป็นแห้งยำก็ห้าสิบส่วนใหญ่ห้าสิบทุกอย่างเลยนะ ถ้าพิเศษก็หกสิบอ๋อเขาง่ายดีนะ ก็คือธรรมดาทุกอย่างเลยนะ เมนูทุกอย่างราคาห้าสิบบาท ถ้าพิเศษก็คือหกสิบบาท คิดง่ายมาก แล้วก็อุ้ยลืมบอกไปกินจนแบบหมดแล้วน้ำ อะไรนะ
น้ำหรอครับกล้วย
หล่อห้างกล้วยอร่อยมาก ถ้ามาค่ะสั่งเลย บอกเลยว่าสดชื่นแล้วก็ชื่นใจมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเอ๋ถอยออกไปก็เดี๋ยวจะไปแล้ว แล้วก็ท่านเพื่อนนะคะ ชอบคลิปกินที่นี่นะคะ ร้านแปดเตียงนะคะอ่าเป็นสาขาต้นตำรับเลยไหมอันเนี้ย
น่าจะ
เปิดมากว่าเจ็ดสิบปีแล้วถ้าไงอะค่ะ
เขาเขาขยายร้านบ้างเมื่อก่อนเขาน่าจะ
สาวกก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมาลองกันนะคะ บอกเลยว่าเยี่ยมค่ะทุกคนก็เดี๋ยวนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนนะคะชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Nutty Journey ด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย คนก็
ขอบคุณมาก
ไหนอะ ขอบคุณนะคะ เขามาเลื่อนรถให้ทุกคน เพราะว่ามันต้องแบบว่าต้อง ผัดกันกินน่ะ เออ เราก็ไม่งั้นคนก็หาที่จอดไม่ได้เพราะว่าเนี่ยออกมาเลยค่ะ เนี่ยมันก็จะเป็นเส้นยาวแบบเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปจอดตรงไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย อืม มันเป็นย่านธุรกิจจริงๆ แล้วก็อร่อยมากค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราก็ ต้องเดินทางกลับนครปฐมแล้วนะคะ แต่ว่าก็ แวะประปรายนิดหน่อย โอเค ก็อิ่มไหม
สาม
สาม สอง
เออสองแล้วเหล่าด้วย
อ๋อ สองแล้วเหลาหนึ่ง ถือว่าแบบอิ่มจุกๆมาทุกคนในราคาวันนี้
ถือว่าเสมอ เสมอกันรอบเนี้ย
จ่ายไปสามร้อย
ร้อยเท่าไหร่สามร้อยยี่สิบหกบาทยี่สิบสี่
สามร้อยยี่สิบสี่บาทนะคะ บอกเลยว่าอิ่มจุกๆ แล้วก็ที่สำคัญอร่อยมากๆค่ะทุกคน บอกเลยว่าคลิปนี้เอให้ เก้าคะแนน อีกหนึ่งคะแนนที่ว่าหายไปคือที่จอดรถค่ะทุกคน เพราะว่าถ้ามาสายเราก็ไม่มีที่จอดก็ต้องวนค่ะทุกคน ก็โอเค จบแค่นี้แล้วกันเนาะ วันนี้ลาไปก่อน บุยบุย เกินปุยมุย
งับงับงับ
ฉลามงับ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 